สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอด ก็วันนี้ผมกลับมา location คนป้าเมืองลับแลใช่ไหมเบิร์ต
ใช่ก็คือผมเนี่ยได้เจอสมิงพระเนี่ยมันมาป้วนเปี้ยนตรงนี้แล้วมาทำร้ายร่างกายเหมือนจะแบบมาขอตรงที่อยู่ตรงนั้น
ก็จะมา
แต่คนเมืองลับแลก็ไล่ทีนี้มันก็แบบไม่ยอมเหมือนมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งผมก็เป็นห่วงนะ
อืม ครับผม
ผมก็เลยเดินทางขึ้นมากับน้องบาสนะ
ครับ ก็โอเคครับก่อนที่จะเข้าไปผมก็ขอพี่ๆเพื่อนคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เราเข้ากันไปดีกว่านะเบิร์ดนะ
ครับ
ไปครับพี่ๆเพื่อนอย่าเสียเวลาเลย
เสียงอะไรวะบาส เสียงน่ากลัวจัดเหมือนวันนั้นเลย เสียงน่ากลัวจริง สมิงพระ พี พี เอฟ ซี เจอไหมบาส ตัวก็ยังตาม ตัวก็ยัง ตาม พี่ พี เอฟ ซี เจอไหม
มึงคือใคร มึงคือใคร นายเป้มึงออกมา ไอ้เป้ มึงออกมา ไอ้แก มึงออกมากู อยากเจอหน้ามึง
เฮ้ยมันพูดนะบาส
มึงออกมา มึงอยู่ไหน
เขาไปหาคนเมืองลับแลนะ
ไอ้แก มึงอยู่ไหนวะ มึงออกม
ไม่เจออะไรข้างในเฮ้ยมันออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
มึงอยู่ไหนวะออกมา ให้กูเห็น
เหมือนมันพยายามจะพา คนเมืองลับแลให้ออกมา ได้ได้ ยุงป่าก็เยอะมาก เหมือนมันป้วนเปี้ยนหาอยู่นะบาสนะ
อืม
ไอ้ยแต่มึงอยู่ไหน
เฮ้ย
แต่ มึงอยู่ไหนมึงออกมา
ยุงก็เยอะมาก
มันจะกำลังคิดอะไรไม่อยู่
ออกมา
ยังเยอะมากไหม
ไม่กลัวมึงหรอก
เดินลงเลย
ออกมา มึงอยู่ไหน
เสียงอะไร
มึงอยู่ไหนมึงออกมา
เฮ้ยเขาออกมาแล้ว
ไอ้แก มึงอยู่มึงเอง
เฮ้ย
ลงมา ลงมา มึงกลัวมึงหรอก มึงลงมา ลงมา ลงมา
มันโดนแล้ว บาส กองปรองได้แล้วเนาะ
ไอ้การทำอะไรกู กล้าบอกให้กูแล้ว
ไอ้นั่นพอไว้บ้าน กลองไปแล้ว
ทำอะไรกู
เฮ้ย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  เฮ้ย ท้องไอ ท้องไอโนเว มันไม่ยอมออกนะมันมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว ไปช่วยดีกว่าวะบาส บาส
เฮ้ย เฮ้ย มา มา เอามา เอามา เอา เฮ้ย มาลุกเลย คือเขาไล่ผมออกมานะ เกือบแล้ว เหนื่อยมาก เห็นท่าอีแล้วจีมาคนเลยเดี๋ยวแจ้ง 有些手额他的，耶了来了，
เนี่ย
就，มันก็ไม่ยอมอ่ะ เหนื่อยใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้เรื่อง เฮ้ย เอาท่าน จัดการ เอาท่าน คือเขาให้ผมออกมานะ เรียบร้อยนะ เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันจะช่วยไหม
ตายเย่ ให้โทษดิ
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย แกจะรู้ไว้
ระวังเยอะสิ ระวังนะ
แกจะรู้ไว้
มีไอ้ยาโซ
ใจจะรู้ว่า ลงยานเลยนะ มันไม่มีแล้ว เนี่ยหมอเคหมอ เนี่ยได้อยู่ ได้อยู่ ไปบัสเขาเรียกไป ไปดูอาการเขาเปล่า
คุณป้า คุณป้าครับ คุณป้า ป้าครับ
โหลไม่ไม่ใหญ่บริดูได้
คุณยายครับ คุณยาย ตื่นแล้วเบิร์ต
ถามอาการเขาดิ
คุณยายเป็นไงบ้างครับ ยาย คุณยาย นี่หน่อย เบิร์ดลีดูได้เบิร์ดเซ่เลย คุณยาย นี่หน่อย คุณยายเป็นไงบ้างครับ
คือว่ามันก่อไฟแล้วเนี่ยยุงมันเยอะนะ
คุณยาย
พี เอฟ ซี ยุงมันเยอะเกิน
คุณยายจะเข้าไปพักผ่อนก่อนไหมครับ ยายงูเคยเรามาดีเอาเช่าไปเลยเนาะ ยาย โลนาเตี้ยเสีย แล้วป้องอะไรเพ่นะเพ่มาไม่ได้ เบิร์ดเอาไงดีต่อจะให้เข้าไปพักก่อนเปล่า
จะรู้เข้าไหมอ่ะ
คุณยายจะเข้าไปพักผ่อนก่อนไหมครับ เดี๋ยวคุณยายเข้าไปพักผ่อนก่อนก็ได้โอเคไหมครับ เบิร์ดเดี๋ยวกูพยุงเขาเข้าไปก่อนนะ
โอเค
อย่างที่เราเห็นนะอาการเขาก็แย่อยู่ แกก็เข้าไปข้างในละ
แกใจยัง
โอเคครับพี่พี เอฟ ซี เดี๋ยวน้องบาสออกมาผมขออนุญาตทางกลับกันก่อนนะครับ
ไปเข้าไปไงบ้างวะ
เข้าไปส่งเข้าละ
โอเคไป
โอเคครับพี่ๆเพื่อนก็คือตอนนี้ผมแล้วก็พี่เบิร์ดก็คือได้ออกมายังข้างนอกแล้วนะเบิร์ดนะ ก็ผมก็ได้เข้าไปส่งคุณป้าเมืองลับแลถึงข้างในเลยนะก็คุณป้าแกก็คือเดินเข้าไปยังเมืองเขาแล้วนะก็ข้างในก็คือสวยนะ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะอาจจะสั้นหน่อยนะเบิร์ดนะ
อืม
ก็ที่ก่อนพวกผมจะออกไปก็ขอพี่ๆเพื่อนคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับสวัสดีครับเบิร์ด
สวัสดีครับ
ถ้าพวกผมแล้วก็พี่เบิร์ดไปทำคลิปที่ไหนก็ฝากพี่ๆเพื่อนติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับ